ก็สวัสดี เพื่อนๆชาวเหล่า FC นายตำรวจตัวร้ายทุกท่านนะครับ วันนี้นายตำรวจตัวร้ายจะพามาดูเครื่องมือ ที่นายตำรวจตัวร้ายใช้เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะประกอบรถงานไม้ งานรีโนเวทต่างๆ ส่วนนี้นะครับนี่เลยผ้าเทปดำ ม้วนเหล็ก ไว้พันสายไฟ หรือพันกาว สายไฟติดกับโครงอะไรอย่างนี้ ก็ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ มีตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเล็ก ตัวนี้ส่วนมากจะใช้คู่กันนะครับ ส่วนมากครับส่วนมากจะใช้คู่กัน นี่ก็ลองลงมาตามเบอร์ ส่วนตัวนี้ทำออกมา ทดแทนตัวนี้นะ หกเหลี่ยมเป็น ราคาไม่แพงมาก ราคาค่อนข้างถูก เป็นราคาที่จับต้อง เป็นราคาที่น่าจับต้อง ไม่ใช่เหล็กน่าจะเป็นมีเนียมแข็งประมาณนึง ลองลงมาก็จะมี ดอกสว่านขนาดใหญ่ ดอกสว่านขนาดเล็กลองลงมา มันก็มีเหล็กแหลมนะครับ นี่ไว้ใจสำหรับเขี่ยโซ่ เขี่ยช่องแคบๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ใช้บ่อยนะฮะ ประแจเบอร์ 9ไว้ตั้งวาล์ว ก็จะมีคีมล็อก เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่ น่าจะคุ้นตากันอยู่แล้วนะ คีมล็อก ส่วนนี้เป็นประแจที่ทำเองนะ เรียกว่าอะไรล่ะ ประแจเอลมีหัวไหม นี่ไว้ใช้ขันสำหรับ ที่ที่มีมุมอับ อย่างเช่น วาล์วไอเสียนะ ในตระกูลออโต้ทั้งหลาย วาล์วไอเสียไม่จะหรือจะเป็น น็อตเพนเซอร์ ส่วนนี้ก็เป็น ประแจ torque ลดแรงนะ ประแจ torque ลดแรง ที่เสียแล้ว เรานำมาตัดนั่นนี่นายตำรวจตัวร้ายนำมาตัด ก็ใส่น็อตขนาดนี้นะครับ ทำเป็นตัว ถอดแคมตัวถอดกระเดื่องแคม ครับ นี่ก็จะเป็นชุดเช็คแรมนะครับ ชุดเช็คแรมวัดไฟ นะครับ พร้อมปากคีบ ส่วนนี้เป็นไขควง ปากแบน ไว้สำหรับจูนอากาศจูนน้ำมันนะ ส่วนนี้ ครีมตัดนะ ครีมตัด สายไฟ ใช้ปอกสายไฟนะ ครีมแดงคาดน้ำเงินนะครับ นี่ก็เป็น เทปเขียว เป็น เทปพันสายไฟ พื้นบ้าน พันโครง พันสายไฟเข้ากับโครงอะไรต่างๆนะ นี่ก็เป็นประแจ เขาเรียก ปอนลดแรงนะ ออกแบบมาลดแรงยังไงใช่ไหม ออกแบบมาในการใช้มือเดียวนะในการลดแรง สเต็งน้อยนะ ตัวนี้ก็ ไขควงตัวยาวนะ อาจจะขดๆงอๆบ้างนะ แต่จริงๆแล้วตรง เดิมๆมันนะ ก็จะมี ประมาณนี้นะเครื่องมือนายตำรวจตัวร้าย ใช้อะไรมาก แต่ยังไม่หมดนะ ยังไม่ทันขนออกมาจาก กลังเครื่องมือ ไม่มีโอกาสเก็บนะครับ ก็วันนี้ก็ยังไม่ว่างเท่าไหร่ มีเวลาว่างก็ ว่างบ้างก็ จะมาเก็บทำความสะอาดเนี้ย อาจจะมีเสียงรบกวนข้างห้องบ้างนะ ถือสา เสียงหนูเสียงนกบ้านค่อนข้างรก ก็จะประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีเวลาจะตัดต่อภาพมาสวยๆอยู่